สำหรับเพลงที่แฟนๆอยากให้ผมร้องให้กันก็คือสำหรับผมนะครับก็คือ เพลง ชายคนนี้ครับ
เนาะ
ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้นขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ครับ
อ่า หนูเหรอ <laughs> ร้องอะไรดีล่ะก็เอาเป็นเพลงที่จริงๆจะได้ร้องด้วยกันแต่ว่าอดร้องแล้วกันเพราะหนูออกมาก่อน ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งเดินนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ พอแล้วนะ